องคมนตรีเปิดนิทรรศการโครงการ Art for Youth and Community ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานคร วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปเปิดนิทรรศการโครงการ Art for Youth and Community ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร Art for Youth and Community เป็นโครงการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านงานศิลปะให้กับเยาวชนและชุมชนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ด้วยองค์ความรู้ในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับอาจารย์อมฤตชูสุวรรณศิลปินแห่งชาติ ในการถ่ายทอดความรู้ด้านศิลปะ มุ่งเน้นให้ผู้บริหาร ครูและนักเรียนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง 5 แห่งที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนจาก 58 โรงเรียน เข้ารับการอบรมนำความรู้ประสบการณ์ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อโรงเรียนและต่อสังคม ตามแนวทางการดำเนินโครงการที่ยึดหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน โอกาสนี้องคมนตรีมอบเกียรติบัตรแก่ศิลปินที่เข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งรับชมการแสดงโนราจากศิลปินแห่งชาติ และการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ด้วย